สิ่งหนึ่งที่จะขาดเสียไม่ได้ในกระบวนพยุหยาตราชลมารคก็คือเสียงเห่เรือที่เปรียบเสมือนสัญญาณแห่งการเริ่มต้นพระราชพิธีที่สูงค่าของชนชาวไทย เสียงเห่เรือที่สอดประสานกับเสียงดุริยประโคมอย่างกลมกลืนนี้นอกเหนือจากทำให้เกิดความไพเราะงดงามในกระบวนแห่แล้วยังเป็นสัญญาณให้ฝีพายจำนวนมากรับรู้จังหวะการพายให้พร้อมเพรียงกันกระตุ้นให้เกิดความฮึกเหิมเปลี่ยนความเหน็ดเหนื่อยจากระยะทางที่ยาวไกลให้กลายมาเป็นความสนุกสนานรื่นเริงแทน ท่วงทำนองการเห่แบ่งเป็น3ช่วงคือช้าละวะเห่เป็นท่วงทำนองช้าฝีพายพายช้าๆเนิบๆท่วงทำนองนี้ใช้ในขณะเริ่มเคลื่อนกระบวนเรือ เมื่อฝีพายเริ่มเข้าที่จะมีการเปลี่ยนอิริยาบถเพื่อให้ฝีพายสนุกสนานครื้นเครงขึ้นโดยใช้ทำนองมูลเห และเมื่อใกล้ถึงที่ประทับเตรียมเทียบท่าพนักงานเหจะขึ้นทำนองสวาเหที่มีลักษณะคล้ายมูลเหแต่ต่างตรงสวาเหนั้นฝีพายจะขานรับทุกครั้งเมื่อพนักงานเหขึ้นเป็นการเร่งฝีพายเมื่อจวนถึงที่หมาย การเห่เรือหลวงในปัจจุบันนี้ได้นำเอาบทเห่เรือซึ่งเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรทรงนิพนธ์เมื่อตอนปลายสมัยกรุงศรีอยุธยามาใช้ในการเห่เสมอบทร้อยกรองที่เรียกว่ากาพย์เห่เรือโดยมีลักษณะฉันทลักษณ์คือการเกริ่นนำด้วยโคลงสี่สุภาพหนึ่งบทตามด้วยกาพย์ยานี11ไม่จำกัดจำนวนบท เจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรหรือเจ้าฟ้ากุ้งคือผู้ทรงนิพนธ์กาพย์เห่เรือที่มีความไพเราะและยึดถือเป็นแม่แบบของการแต่งกาพย์เห่เรือในสมัยต่อมา เนื้อความในกาพย์เห่เรือนั้นเป็นบทพรรณนาถึงความงดงามและลักษณะของเรือในกระบวนพยุหยาตรารวมถึงการชื่นชมธรรมชาติสองฝั่งน้ำมีบทชมนกชมไม้และชมปลา เสียงเห่เรือที่ไพเราะงดงามประกอบกับลีลาและท่วงท่าการพายที่เข้มแข็งเสียงพายกระทบน้ำเหล่านี้ล้วนเต็มไปด้วยชีวิตจิตใจนำพาริ้วกระบวนเคลื่อนไหวไปตามกระแสน้ำอย่างมีจังหวะจะโคนและตราตรึงใจชนชาวไทยเสมอมา